マジでジャパン。
ไม่ต้องหาเลย เขามายืนรอถือป้ายนี่ไง
ทำไมอ่ะ
พี่ว่าน่าจะใช่แล้วเนี่ย ทากาลากาวะ
ลาคาวา ฮั
ไฮ
ลโหล
こんにちは
こんにちは
送迎バスはあちらになります。
อ่ะโอเคไฮ
บัส โอเค
เขาบอกว่ารถบัสไปทางนี้เลย เดี๋ยวขอเชิญไปทางนี้
ใช่
ไปตามเขาไปเลยให้ไอ้ตัวไซมา
นี่บรรยากาศโรงแรมนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็รู้สึกว่า เพดานมันเตี้ยมากเลย <laughs> คงแบบเป็นเป็นแบบสเกลญี่ปุ่นโบราณ
โรงแรมเก่าแล้วอะ
ใช่ ก็คงเทียบเทียบเท่ากับสเกลตัวเขาณณอดีต แต่บรรยากาศดีมากครับ เพราะมันดูแบบ ไม้ไม้แล้วก็เป็นวัสดุที่ พวกแบบงานงานงานออกแบบสไตล์ traditional Japanese มันจะชอบใช้อะครับ
โห ตอนแรกนะข้างนอกนะ อากาศแบบ หนาวมากเลยพอเข้ามาในนี้อุ่นมากเลยอ่ะ
อืม ชิลดีเนาะ
ใช่ ห้องกว้างขวาง นี่เราสองคนนอนด้วยกันได้เลยนะ
ได้ครับ
นะ คิดหนุนคิดหนุน
พี่ที่นี่เขาเป็นแบบโรงแรมที่มีแบบออนเซ็นสปาของตัวเองแล้ว
อ๋อใช่ คือเดี๋ยวอุ้มอธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วก็อธิบายให้ว่านฟังก่อนนะจะได้เข้าใจกันโดยทั่วหน้า
ครับ
คือในบริเวณนี้นะคะ ในเมืองนี้เนี่ยเขาเรียกว่า minakami ก็คือเป็นเขตบริเวณใหญ่ แต่ว่าตรงส่วนที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าทาการากาวะ
อ่าฮะ
ก็คือจะเป็นโรงแรมแล้วก็เป็นออนเซ็นสปาที่แบบว่าใหญ่มากเลยในเมืองนี้ ซึ่งเป็นแบบมีที่เดียวเลยนะเขาก็จะมีหลายๆตึกหลายๆโซน ซึ่งเวลาเราขับรถเข้ามาเห็นไหมมันก็จะแบบ
ประตูใหญ่
ใช่ประตูใหญ่พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นดินแดนเป็นอาณาเขตของเขาเลย ซึ่งสามารถจุคนได้เยอะมากแล้วก็ที่นี่นะมีออนเซ็นมีสปาส่วนตัวเลยอยู่ในบริเวณนี้เลย
ไปเดินดูโรงแรมกันมันใหญ่มากผมอยากดูรอบ
พี่เปิดหน้าต่างไว้พี่เห็นวิวสวยขนาดนี้พี่ก็อยากไปเดินเล่นแล้วไปไปไป
ๆเนาะ ไปไหม ไปไปไป
ไป
สวยอ่ะ
เออสวยอ่ะ
พีค <laughs> สวยเนาะชอบจุง
ชอบมาก
พี่อุ้มถ่ายรูปกัน
ไหนเอามุมไหน
ยืนตรงนี้ดิ
ไหนตรงไหนตรงไหนอะ
ยืนตรงเนี้ย
ข้างในเหรอ
เออใช่ไหม
เฮ้ยไปไม่ได้เอาตรงนี้แหละทำไมอะชอบตรงนี้เหรอตรงนี้สวยเหรอ
ใช่สวยมากเลยเห็นสะพานด้วย
เออใช่ใช่ใช่ตรงนี้เนี่ยเป็นตึกเก่านะดูสวยเลยเห็นไหมก็คือตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นห้องพักทั้งหมดเลย
อ่า
อันนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดปีอันนี้เก้าสิบสามปี แล้วก็ตึกสุดท้ายอันนั้นอะห้องที่เราอยู่อันนั้นอะห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
อันนี้ห้าสิบสามปี ครับ ห้าสิบเจ็ดปี
ใช่
มีแต่ตึกเก่าๆงั้นเลยเนาะ
มันดูคลาสสิกดีชอบเนาะ
สวยดีเนาะ
จุดต่อไปนะจะเป็นเรียกได้ว่าแบบเป็นจุดไฮไลท์เลยของที่นี่
ไฮไลท์เลย
ใช่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถัดจากประตูตรงนี้ไปเดี๋ยวให้เพื่อนๆเห็นด้วยกันชัดๆมา
อ่ะ
หมุนมาทางด้านนี้
หมุนมาทางด้านนี้
ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราเลยจากตรงประตูนี้ไปนะคะก็จะเป็นออนเซ็นที่เป็นแบบบ่อ mix ที่เนี่ยจะมีออนเซ็นทั้งหมดหกบ่อด้วยกันก็คือจะเป็นสองบ่อที่อยู่เป็น
ครับ
indoor แล้วก็มีสี่บ่อที่อยู่
ครับ
outdoor ในสี่บ่อนี้นะคะสามบ่อจะเป็นบ่อ
อ่า
mix แล้วก็หนึ่งบ่อจะเป็นหนึ่งบ่อของแบบหญิงล้วน
บ่อ mix นี่คือแช่รวมกัน
ใช่
ผมเข้าใจว่ามันไม่มีนะ
มีที่นี่ยังมีอยู่เขาก็แช่รวมกันแบบว่าอันนี้คือเป็นแบบ original เป็น traditional ของญี่ปุ่นแบบ
อืม
จ๋าๆเลยก็คือทุกคนนะก็ต้องใส่ชุดวันเกิด
ครับ
ทั้งหญิงทั้งชายแต่ว่าของผู้หญิงเนี่ยเขาอนุโลมให้ นุ่งกระโจมอกได้แล้วก็ไปแช่รวมกันแต่ละบ่อก็จะมีเหมือนกับเป็นบรรยากาศคนละบรรยากาศซึ่งแบบสวยมากๆแล้วก็ที่นี่น้ำแร่ดีสุดๆใช่แล้ว
เพราะว่าเป็นธรรมชาติเลย อ่า
เราอยากเดินไปดูไหมล่ะ
ดูก็ได้ทำใจก่อน ป่ะ
ทำใจอะไร
ไปดิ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 เขินแทน
เราสามารถมาเดินเล่นได้นะคะเพื่อนๆถ้าเกิดสมมติว่าเราพักที่นี่ถ้าเกิดว่าเอ้ยลองเดินดูก่อนว่าเรา ไหวไหมกล้าพอไหมที่แบบว่าเออจะลงอะไรอย่างนี้ถ้าเรามาเดินดูแล้วแล้วเรารู้สึกโอเค
อ่า
enjoy ร่วมก็ตามสบาย
<laughs> การร่วม
ใช่แต่ถ้าเกิดดูแล้วโอ้ยไม่ไหวหนักไปก็มาเดินเล่นก็พอ
อ่ะงั้นผมเก็บกล้องก่อนเดี๋ยวเสียมารยาท
ปะ เฮ้ยพี่ no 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 no
ห้ามกล้องไม่
รอตรงนี้เดี๋ยวออกมาบอก
ไม่
เฮ้ย
มีความสุข
ทำไมพี่ยังรู้สึกว่าพี่ยังมองเห็นอยู่เลยอะ
มองเห็นอะไรเหรอ
เห็นภาพในบ่ออะ
ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
คือเราไม่สามารถที่จะแบบพากล้องเข้าไปถ่ายด้านในได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าอุ้มก็จะแบบพยายามให้มากที่สุดเลยนะคือเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารอช่วงจังหวะที่แบบคนเขาไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่ตากล้องเขาไปเก็บภาพต่างๆมาให้ดูภาพบ่อต่างๆนะคะ
ใช่ อ่า ใช่ครับเดี๋ยวเราดูด้วยกัน
โอเค ใช่แล้วไปเดินตรงนู้นดีกว่า
เดินที่อื่นเนาะ
อืม เมื่อกี้นะพี่พาเดินดูตรงส่วนที่เป็นไฮไลท์ไปแล้ว แล้วก็ตรงส่วนนี้ที่เราเดินขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับคนที่มาเที่ยวที่นี่แต่ว่าไม่ได้ค้างคืน ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วระหว่างทางเดินเนี่ยนะเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็น museum เล็กๆที่จะบอกเล่าประวัติเกี่ยวกับที่นี่เกี่ยวกับความเป็นมาของที่นี่เดี๋ยวเราค่อยๆเดินแล้วก็ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆ
ครับผม
นี่ว่า
ครับ
ที่ทาราคาวะออนเซ็นเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นบ่อน้ำแร่เป็นจุดเป็นตาน้ำแร่เนี่ยมีมานานมากแล้วแต่ว่านานแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่มีใครสามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าแบบเออตั้งแต่สมัยไหนพศไหนแต่ว่าเราก็จะเริ่มนับตั้งแต่คือในแถบเนี้ยมีเริ่มบริการโรงแรมมีที่พักต่างๆเนี่ยให้บริการลูกค้าเนี่ยตั้งแต่สมัยไทโช
ฮะ สมัยไหน ครับ ไทโช
ใช่เขาก็เริ่มนับตั้งแต่สมัยนั้นเลยแต่ว่าด้วยบริเวณแถบเนี้ยมันเป็นบริเวณที่เป็นหุบเขานะคะเพื่อนๆการสัญจรต่างๆที่จะเข้ามามันก็ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็ยากด้วยอากาศที่หนาวขนาดนี้นะโหยคนใช้บริการน้อยด้วยกาลเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปความเจริญมันก็เข้ามาทำให้ตรงในแถบบริเวณนี้นะคะเขาก็มีการสร้างเขื่อน
ฮะ
พอสร้างเขื่อนเนี่ยก็จะมีการตัดถนนเข้ามามันก็เลยทำให้ที่นี่เนี่ยเจริญขึ้น
อ่า
แล้วก็มีคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการกันได้มากขึ้น
ครับ
พอคนญี่ปุ่นมาใช้บริการมากขึ้นก็บอกปากต่อปากว่าที่นี่น้ำแร่ดีมากบรรยากาศดีมากเลยอย่างเงี้ย
คนก็เลยแห่กันมา
ใช่คนก็เลยแห่แหนกันมา มันก็เลยเหมือนเป็นที่มาของของแบบ ที่คารากาวะที่เนี่ยที่มันโด่งดังมากๆเลย แล้วก็ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยนิยมมาด้วย
อ๋อ
อืม นี่เดินมาจนสุดตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็คือจะสุดของนักท่องเที่ยวที่เขามาเป็นแบบ one day trip แล้ว ออกไปด้านนอกนี่ก็คือจะเป็นทางออกแล้ว โอเคปะออก
ใจหายเลย
ตอนนี้เราก็กลับเข้ามาในโรงแรมแล้วนะคะ ข้างนอกหนาวมากเนาะ
ถูกต้องข้างนอกหนาวมากวันเนี้ย
และนี่นะคะก็ถือว่าเป็นสถานที่แรกเลยที่ที่พาว่านมาที่เป็นแบบออนเซ็นนะที่นี่ก็คือคาคารากาวะออนเซ็นนั่นเองเป็นไงมั่งชอบปะบรรยากาศโดยรวม
ครับผม ผมชอบผมชอบนะผมชอบบรรยากาศเพราะว่ามันตั้งอยู่ที่แบบที่ที่มันสวยอยู่แล้วอ่ะในในที่มันอย่างที่พี่อุ้มว่ามันมันป่าเดิมใช่ไหมแล้วอยู่ดีมันก็มีโรงแรมซึ่งโรงแรมมันก็เก่าแก่แล้วมันก็ได้อารมณ์แบบ
อืม อืม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ใช่ก็หูแบบว่าน่าจะชอบนะ เห็นถ่ายรูปตลอดทางเลยเราจะพักกันที่นี่สองคืนนะคะ
เพลินเพลิน
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่จะพาว่าเนี่ยเที่ยวแถบแถบ minakami แถวแถวนี้ด้วยก็คือจะมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะแยะเลยคอยดูวันพรุ่งนี้แล้วกัน
อืม
ตอนนี้นะ เราสองคนแบบหนาวมากแล้วเดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะเพื่อนๆ
พักผ่อน ได้ครับ